เปรตตาจัน เมื่อครั้งยังเป็นเด็กวัดตัวเล็กๆอยู่นั้นผมเคยฟังท่านอาจารย์เล่าถึงเรื่องเปรต โดยท่านยกเรื่องเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารมาเล่าให้พวกผม ซึ่งเป็นเด็กวัดทั้งหลายฟังพร้อมๆกัน และยังจำได้ติดหูรู้ความจนกระทั่งทุกวันนี้ว่า พวกเปรตนั้นเดิมก็เป็นมนุษย์เหมือนอย่างพวกเราทุกคนนี้แหละแต่เบียดเบียนรังแกคนที่ดี ทำลายสมบัติของสงฆ์บ้างโกงของสงฆ์เป็นของส่วนตัวบ้าง แย่งและกินของที่เขาอุทิศเฉพาะพระสงฆ์บ้างริษยาว่ากล่าวสงฆ์ที่ดีต่างๆนานาบ้าง หลอกลวงให้คนบริจาคเพื่อสงฆ์แล้วเบียดบังเพื่อเอาเป็นประโยชน์แก่ตนเองบ้างเหล่านี้เป็นต้น ด้วยบาปที่มนุษย์ผู้นั้นหรือพวกนั้นได้กระทำไว้ เมื่อตายจากมนุษย์แล้วจึงบังเกิดเป็นเปรตซึ่งมีรูปกายพิกลพิการน่าเกลียดน่ากลัวต้องลำบากทรมานอดอดอยากอยากเป็นเวลานานนับด้วยพุทธันดรพุทธันดรทีเดียว จากเรื่องที่ท่านอาจารย์ยกมาเล่านี้ทำให้พวกผมซึ่งเป็นเด็กวัดต่างเกรงกลัวจะเป็นเปรต เหมือนอย่างพวกเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารเหลือเกินจึงพยายามระวังตัวตามๆกัน โดยไม่กล้าล่วงเกินของก่อนพระ หรือของที่พระท่านยังไม่อนุญาตให้กิน และถ้าถูกเพื่อนเรียกว่าเปรตหรือไอ้เปรตแล้วเป็นโกรธถึงขนาดต้องชกปากกันทันที เพราะต่างคนต่างเกลียดและกลัวเปรตอย่างฝังลึกเข้ากระดูกตามๆกัน ทั้งๆที่ยังไม่มีใครได้เคยเห็นเปรตด้วยตาตัวเองสักครั้งเดียว แต่ในที่สุดพวกผมก็เห็นเปรตเข้าจนได้เปรตจริงๆครับ ซึ่งนึกถึงเรื่องนี้ครั้งไรยังขนลุกทุกครั้งแม้เดี๋ยวนี้พวกผมจะเติบโตกระทั่งมีลูกเมียตามๆกันแล้ว เวลาไปวัดหรือพบเพื่อนๆซึ่งเคยเป็นศิษย์วัดรุ่นเดียวกัน เมื่อยกเรื่องนี้มาคุยกันอีกยังหวาดหวาดไปตามกัน ตาจันเป็นชื่อของมัคคนายกวัดซึ่งพวกผมอาศัยอยู่เมื่อครั้งเป็นเด็กวัดตาจันเป็นผู้มีฐานะดีคนหนึ่งในละแวกตำบลนั้น และเป็นมัคคนายกมานานแล้ว ชาวบ้านทั้งหลายต่างยกย่องและนับถือตาจัน ซึ่งยอมอุทิศเวลาเพื่อช่วยเหลือกิจธุระในวัดอันยากจะมีผู้ยอมเสียสละและช่วยวัดได้เยี่ยงตาจันนี้ นอกจากจะร่ำรวยแล้วตาจันยังเป็นคนปากหวานพูดจาไพเราะ ยิ่งเรื่องพูดจาหวานล้อมชักชวนคนทำบุญแล้วตาจันถนัดมาก ใครฟังตาจันบอกบุญแล้วไม่อาจอดใจโดยเว้นการบริจาคเสียได้ ต่างแต่ว่าจะบริจาคมากหรือน้อยเท่านั้นเอง ท่านอาจารย์ก็ไว้วางใจตาจันมากทีเดียวเพราะฐานะของตาจันเป็นหลักประกันว่าควรไว้วางใจ ฉะนั้นจึงยอมให้ตาจันเก็บเงินของวัดทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเงินค่าเช่าที่นาของวัด และเงินรายได้ประเภทอื่นๆทุกอย่างตาจันเก็บรักษาไว้ผู้เดียวเมื่อทางวัดต้องการใช้จ่ายเป็นค่าก่อสร้าง หรือปฏิสังขรณ์สิ่งใดจึงเบิกจากตาจันเป็นงวดงวดไป เรื่องของตาจันจึงน่าจะเป็นเรื่องสวรรค์เรื่องวิมานเพราะเป็นคนช่วยเหลือวัดวาดี ไม่น่าจะเป็นเรื่องนรกเรื่องเปรตอะไรเลยผมเข้าใจว่าท่านผู้ฟังคงมีความคิดเห็นเช่นนี้เหมือนกัน แต่นั่นแหละครับเรื่องเงินพระท่านว่าเป็นเรื่องยุ่ง เหตุที่ยุ่งเพราะเงินทำคนให้งันได้คือทำให้กุศลชะงักไม่งอกงามต่อไปเพราะความใกล้ชิดเงินมักเกิดความโลภตัวโลภเป็นกิเลสผู้ทำลายทำลายอะไรทำลายคุณความดีทำลายบุญกุศลของตนให้หมดสิ้นไป คล้ายกับหญ้าที่งอกขึ้นมาเต็มที่ย่อมยังอาหารของพืชอื่นๆซึ่งเพาะหว่านเอาไว้ให้เสียผลฉะนั้น เมื่อเงินของวัดที่ตาจันรักษาอย่างน้อยอยู่ตาจันก็ไม่ได้ยุ่งใจอะไรมากแต่เมื่อนานปีเงินที่ตนรักษาก็ก้อนโตขึ้น ตาจันชักวุ่นวายใจเพราะเห็นประโยชน์อันจะได้จากเงินก้อนนี้ตาจันจึงเอาเงินวัดซึ่งเป็นของสงฆ์ให้คนกู้ แต่ดอกเบี้ยที่ได้กลับเป็นของตาจันเองปีหนึ่งปีหนึ่งตาจันจึงมีรายได้จากเงินประเภทนี้ใช้จ่ายเลี้ยงตัวและลูกเมียเป็นจำนวนไม่น้อยทีเดียว ยิ่งนานปีก็ยิ่งพอกพูนมากขึ้นคนเช่าที่นาของวัดเสียค่าเช่าให้วัดปีละเท่านี้แต่ต้องเสียพิเศษให้แก่ตาจันต่างหากอีกปีละเท่านั้นถ้าไม่ยอมเสียก็กลัวตาจันจะกลั่นแกล้งไม่ได้เช่านาวัดต่อไป แต่เดิมเรื่องเงินของวัดของสงฆ์แม้ท่านอาจารย์ก็ไม่ใส่ใจที่จะจดจำเพราะคิดว่าเป็นของสงฆ์ใครจะกล้าคดโกง ตาจันว่ามีอยู่เท่าไรก็เท่านั้นตาจันจึงค่อยๆโกงเงินวัดครั้งละมากบ้างน้อยบ้างโดยวัดก็ไม่รู้ ชาวบ้านก็ไม่สงสัยเพราะตาจันพูดเก่งปากหวานต่อหน้าคนก็แสดงกริยาว่าตั้งใจช่วยวัดพยายามทำเพื่อวัด และฐานะตาจันดีอยู่แล้วด้วยใครจะระแวงว่าตาจันจะไม่ซื่อต่อวัดผู้คดโกงที่ฉลาดและตั้งใจจะโกงเป็นอาชีพที่ยืดเยื้อย่อมมีลักษณะวาจาอันคนทั้งหลายมักเชื่อถือและไว้วางใจฉะนี้ ท่านอาจารย์เคยสอนพวกผมเมื่อตอนจะออกจากวัดว่า พวกเอ็งจงพยายามหากินด้วยความสุจริตเถิดเพราะธรรมชาติได้สร้างมือเท้าสติปัญญาร่างกายมาไว้ติดตัวเพื่อให้ทำมาหากิน อย่าคดโกงหากินด้วยความทุจริตเลยของที่ได้โดยทุจริตเอามากลืนกินเข้าไปในร่างกาย ของนั้นก็แต่งเลือดเนื้อของตัวเองให้เติบโตได้ แต่มันเป็นความเติบโตด้วยความทุจริตเลือดของตัวเองที่ทุจริตเมื่อไปก่อกำเนิดให้กับลูกลูกที่เกิดมาก็เป็นเลือดชั่ว จะประพฤติแต่หยาบช้าเลวทรามตามสายเลือดซึ่งไม่บริสุทธิ์เมื่อถึงวาระสุดท้ายอันจะรำลึกได้ว่าเงินทองไม่ใช่สิ่งสำคัญของชีวิต พวกเองก็จะเดือดร้อนใจเพราะเป็นการสายที่จะเข้าใจได้ว่าบุญหรือบาปเท่านั้นที่จะติดตัวไปได้ สาธุ คำสอนของท่านอาจารย์ยังก้องหูผมอยู่จนทุกวันนี้ทำให้ต้องมองคนทุจริตด้วยความขยงตลอดมา ตาจันโกงวัดเบียดเบียนของสงฆ์ โดยเอาเงินซึ่งคนตั้งใจอุทิศเพื่อวัดเพื่อสงฆ์มาใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวของแกมากี่ปีก็ไม่รู้ได้ โดยแกไม่เคยนึกกลัวเกรงต่อบาปกรรมเลย แต่สุดท้ายเมื่อบาปสนองผลตาจันก็มีอันเป็นไปอย่างทุกคนคาดไม่ถึง ซึ่งพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นเพราะเหตุใด ลูกสาวตาจันสองคนกำลังแตกเนื้อสาวทั้งคู่ไปเที่ยวงานไหว้พระทางแม่น้ำในฤดูน้ำเรือเกิดอุบัติเหตุถูกชนล่มจมน้ำตายทั้งสองคนอีกปีหนึ่งต่อมาลูกชายคนโตของตาจันซึ่งมีอยู่เพียงคนเดียวก็ถูกฟ้าผ่าตายกลางทุ่งนา ศพของลูกชายยังไม่ได้เผาเมียตาจันผูกคอตายในบ้านอีกหมดลูกหมดเมียในเวลาไล่เลี่ยกัน ตาจันดำรงสติไว้ไม่อยู่เพราะถูกกระทบใจด้วยเรื่องร้ายแรงถึงขนาดจึงเป็นบ้าไปในที่สุดอนิจจาตาจันมัคคนายกจัน บ้านที่ตาจันปลูกไว้อย่างใหญ่โตสวยงามแต่ตาจันไม่ได้อยู่เงินทองที่ตาจันมีไว้สำหรับซื้อกินและซื้อเครื่องนุ่งห่มแต่ตาจันไม่ได้ใช้ ลูกเมียซึ่งจะรับมรดกจากตาจันก็ตายสูญสิ้นหมดไป ตาจันกลับนอนที่ศาลาน้ำหน้าวัดกินของเหลือเดนจากเด็กวัด ไม่นุ่งผ้าไม่ใส่เสื้อไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนหรือฤดูหนาวเพราะตาจันเป็นบ้า ชอบนั่งเหม่อมองอะไรอย่างเลื่อนลอยและบ่นพึมพำทั้งวันผู้เดียวและที่ร้ายที่สุดตาจันไม่ชอบกินข้าว แต่แกชอบบริโภคมูดคูดหรืออาจมของเสียของตัวเองเป็นนิจศีลยามค่ำคืนตาจันร้องครวญครางอย่างโหยหวนคล้ายถูกสาปแผดเผาอย่างร้อนรนสุดกำลังจะทนได้ เหมือนกับพวกเปรตที่ร่ำร้องเพื่อให้ญาติได้แผ่ส่วนบุญอุทิศให้ตนบ้างจักได้ผ่อนคลายทุกทรมานอยู่ฉันนั้น ตาจันถูกทรมานเป็นเปรตอยู่ในวัดอย่างนั้นต่อไปหลายปีจึงสิ้นลมหายใจไป เรื่องความชั่วช้าของตาจันถูกเปิดเผยเมื่อแกเป็นบ้าไปแล้วโดยผู้ที่เคยกู้เงินของแกซึ่งรู้เรื่องนี้ดีและผู้เช่าที่นาของวัดก็นำมาเล่าให้อาจารย์ฟัง ท่านอาจารย์ทราบเรื่องตลอดก็ไม่ได้พูดทับถมตาจันอย่างไร เป็นแต่สอนพวกเราให้จำเรื่องตาจันเป็นตัวอย่างไว้แล้วเตือนว่า เมื่อทำความชั่วอย่าคิดว่าความชั่วที่ตนทำนั้นจักไม่มีผู้ใดรู้ เพราะความลับไม่มีในโลกอันหนึ่งผู้ทำบาปเมื่อผลบาปยังไม่สนองมักขนองใจ และสำคัญผิดว่าผลบาปไม่มี แต่เมื่อบาปสนองผลนั่นแหละจะสำนึกได้ว่าบาปนี้ไม่ควรทำแต่การนึกได้ในตอนนั้นย่อมเป็นการสายเสียแล้ว เพราะหมดเวลาที่จะแก้ตัวได้ เรื่องเปรตอสุรกายสัตว์นรกยักษ์มารตลอดจนเทวดาอินพรหมนั้นชาวพุทธส่วนมากยังเชื่อว่ามีตัวตนจริงๆในโลกนี้บ้างในโลกนรกบ้างในสวรรค์บ้างตามแต่จะเชื่อกันไปเพราะเคยถูกสอนมาอย่างนั้นหาได้ใช้สติปัญญาพิจารณาไตร่ตรองว่ามันจะเท็จจริงเพียงใด เอาแต่ศรัทธาความเชื่อตามตำราไม่ใช้ปัญญาของตัวเองพระพุทธเจ้าท่านตรัสอยู่บ่อยๆว่าใครมีแต่ศรัทธาความเชื่อโดยไม่ใช้ปัญญาแล้วคนนั้นจะกลายเป็นคนโง่หลงงมงายเพราะศรัทธาที่ถูกต้องประกอบด้วยสติปัญญาคือต้องคิดพิจารณาหรือลองปฏิบัติดูให้เห็นแจ้งเห็นจริงด้วยตนเองเสียก่อนแล้วจึงเชื่อไม่ใช่จะเอาแต่เชื่อเรื่อยไปพระองค์ตรัสว่า หนึ่งอย่าได้เชื่อถือโดยเหตุสักแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่บอกต่อๆกันมาสองอย่าได้เชื่อถือโดยเหตุสักแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำตามๆกันมา สามอย่าได้เชื่อถือโดยเหตุสักแต่ว่ามันเล่าลือกันกระชอนไปหมดแล้วว่าเป็นความจริง สี่อย่าได้เชื่อถือโดยเหตุสักแต่ว่ามันมีอ้างอยู่ในคัมภีร์หรือในตำรา ห้าอย่าได้เชื่อถือโดยเหตุสักแต่ว่าเราเดาเอาเอง หกอย่าได้เชื่อถือโดยเหตุสักแต่ว่าเราคาดคะเนเอาเองเจ็ดอย่าได้เชื่อถือด้วยเหตุสักแต่ว่าเราตรึกตรองตามเหตุผลส่วนตัวของเราเอง แปดอย่าได้เชื่อถือด้วยเหตุสักแต่ว่ามันเข้ากับความคิดเดิมๆของเราเก้าอย่าได้เชื่อถือด้วยเหตุสักแต่ว่า ผู้พูดหรือผู้สอนนั้นอยู่ในฐานะที่พอจะเชื่อถือได้สิบอย่าเชื่อถือโดยเหตุสักแต่ว่าผู้กล่าวหรือผู้สอนเป็นครูบาอาจารย์ของตัวเอง แต่แล้วชาวพุทธไทยก็ไม่สนใจคำเตือนของพระพุทธเจ้าเลย และไม่มีใครสอนให้เราระวังความเชื่อเพราะเหตุสิบอย่างนี้ มีแต่อ้างกันว่าต้องเชื่อเพราะพ่อแม่ปู่ย่าตายายบอกมาอย่างนั้นต้องเชื่อเพราะบาปประเพณีเขาทำกันมาอย่างนั้นนานแล้ว ต้องเชื่อเพราะเขาเล่าลือกันมากต้องเชื่อเพราะมันมีอ้างอยู่ในตำราหรือในคัมภีร์เช่นอภิธรรม ต้องเชื่อเพราะเราเดาเอาได้คาดคะเนเอาได้ตรึกตรองตามเหตุผลแวดล้อมได้ ต้องเชื่อเพราะมันเข้ากับความคิดเดิมๆของเราแล้ว และต้องเชื่อเพราะเป็นครูบาอาจารย์หรือพระสงฆ์ท่านสอนเรามาอย่างนั้น การเชื่อแบบนี้แหละทำให้คนงมงายแม้พระพุทธเจ้าเองท่านก็ยังสอนใครๆว่าอย่าเชื่อพระองค์ทันที ต้องเอาเรื่องนั้นๆไปไตร่ตรองพิจารณาอย่างละเอียดและลองปฏิบัติดูเสียก่อนเมื่อรู้แจ้งเห็นจริงแล้วจึงควรเชื่อ วันหนึ่งพระองค์อธิบายธรรมะเรื่องหนึ่งให้ภิกษุทั้งหลายฟังแล้วหันไปถามพระสารีบุตรว่าพระองค์เชื่อหรือไม่ พระสารีบุตรทูลว่ายังไม่เชื่อพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าตรัสว่า ดีแล้วถูกต้องแล้วสารีบุตรอย่าเพิ่งเชื่อตถาคต จนกว่าเธอจะได้ปฏิบัติธรรมนั้นแล้วจนเกิดเห็นความจริงแล้วจึงค่อยเชื่อ ฉะนั้นในประเทศไทยจึงมีความเชื่องมงายในเรื่องแปลกๆที่ชาวต่างชาติเขาไม่มีกันเลยชาวพุทธแปลว่าประชาชนที่รู้ที่ตื่นที่เบิกบาน แต่แล้วกลับปรากฏว่าชาวพุทธไม่รู้อะไรที่ถูกต้องไม่ตื่นจากการหลงไหลเข้าใจผิดไม่เบิกบานเพราะกลัวผีสางเทวดาอินพรหมกลัวสิ่งที่เรามองไม่เห็นตัว เพราะนึกว่ามันมีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจที่จะบันดาลอะไรๆแก่คนได้ หลงกราบไหว้อ่อนวอนบูชาบวงสรวงเซ่นไหว้ผุดผีปีศาจเหล่านั้นซึ่งไม่เคยคุณหรือให้โทษแก่ใคร ชาวพุทธแท้จะไม่สนใจผีสางเทวดาอินพรหมหรือพระผู้เป็นเจ้าบนสวรรค์แบบของศาสนาคริสเตียนหรืออิสลาม ชาวพุทธควรจะกลัวอย่างเดียวคือการกระทำชั่วของตัวเองซึ่งจะนำโทษทุกภัยมาสู่ตัวเองไม่เร็วก็ช้าเช่นมัคคนายกจันทร์ต้องกลายเป็นเปรต ไม่นุ่งผ้านุ่งผ่อนกินอุจจาระปัสสาวะของตัวเองร้องโหยหวนเยือกเย็นใจแก่ผู้ที่ได้ยิน กลายเป็นคนบ้าไร้สติสัมปชัญญะเพราะทำความชั่วเอาเงินการกุศลไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว ถึงจะร่ำรวยแต่พอบ้าเสียจริตไปแล้วเงินทองก็หามีประโยชน์แก่ตนไม่ได้แต่กินอุจจาระและปัสสาวะของตนเองนี่คืออบาย กล่าวคือสถานที่หรือภาวะอันไม่สบายไม่เจริญแกเข้าไปสู่อบายแล้วทั้งเป็นๆคือมีชีวิตเป็นคนบ้าเป็นที่อัปยศอดสูของผู้พบเห็น เป็นที่แช่งชักหักกระดูกของคนที่รู้ความประพฤติชั่วของแกชีวิตของคนบ้าของคนขอทานของคนติดคุกตารางของคนที่สังคมรังเกียจนั่นแหละเขาเรียกว่าอบายภูมิกล่าวคือความเป็นอยู่และจิตใจอันน่าทุเรศของคนทำบาปเหล่านั้น เปรตในความหมายบางแห่งแปลว่าผู้ขอฉะนั้นพวกขอทานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นประเภทใด แม้กระทั่งพวกชีที่ออกขอทานก็ถือว่าเป็นเปรตทั้งนั้น พวกนี้หิวกระหายและหลอกเก่งเสมอๆเขาจึงเปรียบว่ามีเปรตหลายอย่าง บางอย่างมีปากเท่ารูเข็มกินอะไรไม่อิ่มสักทีหิวอยู่เรื่อยๆอยากอยู่เรื่อยๆพวกเศรษฐีที่มีเงินมากๆแต่ไม่รู้จักพอเพียง ยังคงมีความโลภอยากได้ดอกเบี้ยมากๆอยากรวยมากๆกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะไม่รวยสมใจตนเอง ก็เป็นเปรตอีกพวกหนึ่งแต่เขาเรียกว่าเปรตอยู่วิมานคนทั่วไปมักจะหลงเชื่อกันว่าเปรตนั้นต้องตัวสูงๆผอมๆแต่ความจริงนั้นเปรตตัวอ้วนๆเตี้ยๆก็ยังมี มันอยู่ที่จิตใจซึ่งเต็มไปด้วยความโลภความตระหนี่ของเขาเอง ข้าพเจ้าเคยเห็นข้าราชการที่เป็นถึงชั้นเอกอัครราชทูตที่ตัวอ้วนๆตัวขาวๆหรือภริยาของเอกอัครราชทูตซึ่งหน้าตาสวยๆแต่จิตใจยังคงเป็นเปรตเพราะเอาเปรียบราชการและประชาชน ด้วยการทุจริตเบียดบังเงินทองของทางราชการซึ่งได้มาจากการเก็บภาษีอากรของราษฎรทั้งหลายทั้งๆที่เขามีรายได้เดือนละหลายหมื่นบาท และเกือบไม่ต้องใช้จ่ายอะไรเลยยังไม่กล้าออกเงินของตัวเองซื้อไก่กิน หรือให้ลูกของตัวเองกินต้องสั่งให้เจ้าหน้าที่บัญชีและการเงินทำใบเสร็จปลอมว่าซื้อไก่มาเพื่อเลี้ยงคณะทูตอื่นๆกล่าวคือรวมราคาไก่ไว้มากๆตัวแล้วทำใบเสร็จปลอมขึ้นมาเบิกเงินราชการกันเสียทีเปรตชนิดนี้แหละมีมากในที่ทั่วไป ไม่ว่าในวงราชการหรือนอกราชการเปรตประเภทนี้แหละเป็นศัตรูของประชาชนเพราะร่ำรวยเงินเดือนเหลือกินเหลือใช้แล้วยังทุจริตเงินทางราชการ เงินของประเทศชาติจึงไหลรั่วไปโดยไม่มีใครรู้มากมาย เพราะพวกเปรตอ้วนเปรตผอมประเภทนี้พอเขาย้ายไปอยู่ที่ใดเขาก็เอาพวกเปรตอย่างเดียวกันไปร่วมมือด้วย ไปช่วยกันทำบัญชีปลอมใครไม่ใช่เปรตก็อยู่ร่วมงานกับเขาไม่ได้เขาเกรงว่าจะรู้ความลับของเขาเขาจะไม่โกงได้อย่างสบายใจเปรตจึงได้แก่คนโลภจัดนั่นเอง ในอินเดียข้าพเจ้าเคยเห็นเปรตตัวจริงๆมาเหมือนกันมีหลายแบบหลายประเภทแต่ที่น่าสลดใจที่สุดก็คือพวกขอทาน ซึ่งไปรุมกันเก็บเศษอาหารจากกองขยะมูลฝอยคว้าอะไรใส่ปากอยู่อย่างไม่ละอายข้าพเจ้าเดินเข้าไปดูกองขยะนั้นก็ไม่เห็นว่ามีอะไรที่พอมนุษย์จะกินได้นอกจากพวกสุนัขจะพอหากินได้บ้างแต่เปรตเหล่านั้นกินกันได้ดี ข้าพเจ้ายกกล้องถ่ายรูปขึ้นเพื่อจะถ่ายรูปเปรตแต่ก็ถูกตำรวจห้ามไว้เพราะเป็นสิ่งที่น่าอับอายของชนชาติเขา ข้าพเจ้ายืนน้ำตาไหลด้วยความสงสารเศร้าใจ กว่าจะนึกถึงเรื่องควักเงินในกระเป๋าออกแจกเป็นทานตำรวจก็ไล่เปรตแก่ๆเปรตสาวๆเปรตเด็กๆเหล่านั้นไปเสียก่อนแล้ว ข้าพเจ้ายังจำภาพเปรตนั้นได้อย่างติดหูติดตามาจนกระทั่งทุกวันนี้ใครไปอยู่อินเดียนานๆก็คงเห็นเปรตเข้าสักครั้งหนึ่ง เปรตจึงไม่ใช่ผีซึ่งเป็นเรื่องไม่มีเหตุผลเลยและไม่เคยมีใครเห็นตัวจริงๆนอกจากกล่าวกันแต่ในตำรามันเป็นคนอย่างพวกเรานี่เอง ซึ่งหาดูได้ในที่ทุกหนทุกแห่งคนโบราณเขาฉลาดในการสอนจะพรรณนาถึงคุณสมบัติอันต่ำของเปรตก็เกรงว่าคนจะไม่เข้าใจดี จึงกล่าวเป็นบุคลาธิฐานเป็นผีสูงสูงผอมๆท้องแห้งหัวโตคอยขอส่วนบุญส่วนทานจากประชาชนได้เท่าใดก็ไม่รู้จักพอ มัคคนายกจันเป็นคนร่ำรวยแต่ยังโกงเงินที่ชาวบ้านเขาทำบุญทำกุศล ฉะนั้นเงินที่ชาวบ้านเขาทำบุญจึงเป็นเงินที่มีความหมายผิดไปจากเงินธรรมดา ใครเอาเข้าห่อเข้าพกก็อาจถึงความพินาศฉิบหายในเวลาต่อไป แบบลูกสาวตาจันสองคนเรือล่มตายเมียผูกคอตายลูกชายถูกฟ้าผ่าตาย เพราะเงินที่โกงประชาชนเอามากินเอามาใช้นั้นมันเป็นเงินร้อนเงินบาปหนาจึงบันดาลให้ลูกเมียต้องตายโหงทันตาเห็นตัวเองก็กลายเป็นบ้าเพราะการยึดมั่นถือมั่นว่าลูกเมียเป็นคนรักยิ่งของตน พอล้มหายตายจากไปก็เสียอกเสียใจมากจนเหลือที่สติปัญญาจะระงับความโศกได้ตัวแกเองก็ย่อมคิดอยู่แล้วว่าแกเคยโกงเงินของศาสนาตลอดมาแกต้องรับบาปแน่ๆพอเกิดเหตุเพศภัยขึ้นแกก็เลยเชื่อว่าถึงคราวที่บาปจะตามมาสนองแกแล้ว ด้วยความหวาดกลัวกลุ้มอกกลุ้มใจเกรงว่าจะต้องไปอบายจิตใจจึงไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเสียสติกลายเป็นเปรตไปต่อหน้าต่อตา ฉะนั้นขอให้คนทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับเงินการบุญกุศล เงินที่เขาอุทิศเพื่อการศาสนาจงได้ระวังตัวเวลานี้เห็นมีภิกษุสมภารภิกษุหมอดูหมอคาถาอาคมหมอรักษาโรคหมอผี หมอตั้งศาลพระภูมิร่ำรวยกันเป็นเรือนแสนเรือนล้าน รวยแล้วสึกออกมามีลูกเมีย ขี่รถยนต์คันใหญ่ๆอยู่บ้านงามๆจงคิดถึงเรื่องเปรตตาจันเอาไว้ก่อนที่จะสายเกินไป ขอให้คิดดูว่าตัวเองต้องการที่นอนเพียงวาเดียวมีท้องท้องเดียวถึงจะเผื่อลูกเผื่อเมียบ้าง มันก็ไม่จำเป็นจะต้องหลอกเขากินโกงเขากินหรือต้องสะสมเงินเอาไว้ตั้งล้านล้านบาทลูกเต้าก็ไม่ใช่พ่อแม่ของเรา ให้เขาได้ศึกษาเล่าเรียนอย่างดีก็พอจะเป็นสมบัติติดตัวเข้าไปภายภาคหน้าได้ ถ้าจะให้เป็นเงินทองเท่าใดเท่าใดมันก็ไม่รู้จักเพียงพอแล้วลูกๆก็จะเสียนิสัยไม่เห็นคุณค่าของเงิน เลยกลายเป็นคนใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกียจคร้านการเรียนและผลาญทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่หล่อลวงเข้ามาได้นั้นให้หมดไป ใครโกงเขาก็ต้องรับบาปที่หลอกลวงเข้ามา และอาจกลายเป็นแบบเปรตตาจันไปเมื่อใดก็ได้คนอย่างตาจันมีมากในเมืองไทย ภิกษุเจ้าวาดที่ร่ำรวยก็มีมากในเมืองไทยพอมรณภาพไปปรากฏว่า มีเงินเก็บซ่อนอยู่หลายแสนบาทหรืออาจขนาดเรือนล้านก็ยังมี น่าสงสารภิกษุนักศึกษาที่ยากจนแม้แต่ค่ากระดาษดินสอค่าหนังสือก็เกือบจะหาซื้อไม่ได้ ภิกษุที่ร่ำรวยมากน่าจะบริจาคเงินของตนสงเคราะห์เพื่อนร่วมพรหมจรรย์ด้วยกัน หรือบริจาคช่วยเหลือประชาชนยามเกิดทุพพิกภัยวาตภัยแต่ก็ไม่เห็นองค์ไหนบริจาคกัน จนถึงกับมีคำกล่าวที่น่าสนใจอยู่คำหนึ่งว่าภิกษุนี่แหละเป็นผู้ที่ตระหนี่ขี้เหนียวที่สุดทั้งทั้งที่ท่านสอนคนยุคนให้ทำบุญให้ทานอยู่ทุกวี่ทุกวันแต่ตัวท่านเองไม่ทำบุญให้ทานเลย คำกล่าวนี้จะจริงเท็จอย่างไรก็ไม่ทราบขอให้สังเกตดูกันเอาเอง อย่างไรก็ตามพระพุทธเจ้าท่านได้เตือนสงฆ์สาวกอยู่บ่อยๆว่าการที่มาบวชนี้ไม่ใช่เพื่อเห็นแก่ลาภเช่นอาหารที่อยู่ยุกยาจีวร แต่บวชเพราะความทุกข์ใจเล่นงานเอาแล้วจึงหนีทุกข์มาหาทางระงับทุกข์ หาความสงบสุขทางใจไม่ใช่มาบวชเพื่อสะสมเงินทองวินัยของพระก็มีอยู่ข้อหนึ่งว่าห้ามจับต้องเงินตราซึ่งเป็นทางป้องกันมิให้สะสมเงินทองนั่นเอง เวลานี้ถึงภิกษุจะจับต้องเงินตราก็นับว่าเนื่องจากความจำเป็นตามกาลสมัย พอที่ผู้มีปัญญาจะให้อภัยท่านได้ แต่การสะสมเงินทองกันเป็นเรือนแสนเรือนล้านไม่ว่าจะเก็บในกำปั่นหรือในธนาคารย่อมให้อภัยไม่ได้ เพราะภิกขุคือผู้ขอมีเงินมากกว่าชาวบ้านผู้ให้ทานแก่ท่านไปเสียแล้ว แบบนี้ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเจริญของพุทธศาสนาแน่ๆสำหรับชาวพุทธที่มีศรัทธาทำบุญทำทานเพื่อหวังสวรรค์วิมานหรือแม้เพียงอาบุญก็น่าจะได้พิจารณาให้ดีๆเสียก่อนว่าการทำบุญนั้นเป็นการสมควรหรือไม่ จะได้ประโยชน์ต่อส่วนรวมจริงหรือไม่เพราะปรากฏอยู่บ่อยๆว่ามีพวกมิจฉาชีพได้ออกเรี่ยรายชาวบ้านในนามของศาสนานักบวชหนุ่มๆบางรูปที่ตั้งตัวเป็นศาสดา เรี่ยรายบอกบุญคนทั่วประเทศไทยจนได้เงินหลายล้านบาทแต่ไม่มีใครควบคุมบัญชีการเงินในที่สุดก็สึกไปพร้อมกับเงินแต่แล้วก็ยังไม่มีบทเรียนแก่ผู้มีศรัทธาทั้งหลาย คนโกงจึงมักได้ใจชอบใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือหาเงินและทำความเสื่อมเสียมาสู่วงการสงฆ์เสมอๆ เรียบเรียงโดยทวีวรคุณ